Easy go.
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Blade and Soul Revolution ใน part ที่ 81 กันนะครับผมก็ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับที่ช่วงนี้ลงคลิปช้านะครับเพราะว่ามันใกล้จบเรียบร้อยนะครับผมแล้วซึ่งเนี้ยตอนนี้ผมทำวิจัย 2 บทสุดท้ายอ่ะใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดือนหน้าก็ต้องไปถ่ายรูปติดบัตรแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็จะเรียนจบแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็ในช่วงนี้นะครับผมก็จะเป็นช่วงที่หยิบขึ้นมาทำนะครับผมเป็นคอนเทนต์ที่ผมเคยทำไว้แบบ part ต้นๆแล้วแหละที่แบบนำคอมเมนต์ของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรไงที่มันน่าสนใจผมจะหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์นะครับผมซึ่งตอนนี้มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าของคุณ
Chanan Cob Cob.
ถามว่าเราจะแบบเก็บเวลยังไงให้เร็วนะครับผมแล้วใจเขียวกับใจเหลืองควรทำยังไงซึ่งใน part นี้นะครับผมจะมาบอกแบบละเอียดยิบเลยนะฮะ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่านะครับใจเขียวกับใจเหลืองนะครับมันเป็นโซนที่สำคัญนะครับและจะรีตอนตี 3เท่านั้นนะฮะตี 3รีปุ๊บเอาไปลงฝึกฝนอย่างเดียวนะครับผมสองอันนี้เอาไปลงฝึกฝนโดยที่เราต้องมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือว่าเราต้องมีเซตที่บวก EXP เพิ่มด้วยนะฮะโดยที่อันดับแรกนะครับเซตอาวุธนะครับผมก็จะเป็นเซตของล่านะครับควรบวก10ขึ้นไปนะครับเซตล่าทุกชิ้นควรบวก10ขึ้นไปเพราะว่าเราจะเอา option พิเศษของมันด้วยนะครับผมเนี่ยเพิ่มอัตรา drop item นะครับผมแล้วก็เพิ่มปริมาณการได้รับเหรียญเงินเนี่ยคือจุดที่เราจะได้เงินเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะที่แบบผมลงฝึกฝนแล้วแบบได้เงินประมาณ 2M ก็คือไม่ได้จากการขายอย่างเดียวนะขายขยะมันก็จะได้ประมาณ 200,000 ต่อรอบนะครับแต่เนี่ยคือมันจะได้เพิ่มนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นผมมีการบวกปริมาณเงินประมาณ 150-200% อ่ะแล้วผมตีมอนตัวเหนือผมได้ประมาณ 6,000 อ่ะลอง 6,000 แล้วก็บวกอีก 200% ก็เกือบหมื่นละ1ตัวได้หมื่นกว่าละถ้าตีไป10ตัวก็ได้เกือบแสนก็มีนะก็มันจะเป็นวิธีการบวกเงินอย่างนี้นะครับผมที่ส่วนว่าจะตีจุดไหนนะครับผมก็หาจุดที่สามารถลาก monster ได้เยอะๆนะครับผมปริมาณที่ได้รับเหรียญเงินก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะพอเรามีเซตล่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็ต้องมีตราซึ่งตราที่แนะนำก็คือตราฮาวาจุงนะครับผมก็หลายๆคนก็ตอนนี้กำลังเริ่มสะสมมือทำคืนนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เอาไปย่อยนะผมก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ตอนนี้กำลังซื้อคืนอยู่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะก็ใกล้ครบละได้มา5ชิ้นละเหลืออีก3ชิ้นก็ครบ8แล้วก็จะได้เซตบวก EP 15% นะครับก็2จุดเนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนหาได้อยู่แล้วแต่ปัญหาที่ต่อมาก็คือการใช้ภูตนะครับผมซึ่งภูตระดับวีรชนนะฮะก็จะมีอยู่2ตัวที่บวกปริมาณ EXP นะฮะนั่นก็จะคือถ้าดีสุดก็คือพังพรขาวนะครับผมถ้าแย่สุดก็จะเป็นกล่องนะครับผมเพราะว่ากล่องมันไม่ได้บวก EXP ไงมันบอกปริมาณการได้รับเหรียญเงินแล้วก็การ drop item นะครับผมส่วนพังพรขาวอาจจะเป็นปริมาณการได้รับ EXP แล้วก็อัตราการได้รับ item 14% นะครับพังพรดีที่สุดสำหรับวีรชนแต่ถ้าสำคัญจริงๆและมีประโยชน์อย่างมากจริงๆนะครับผมนั่นก็คือปลาทองของระดับตำนานนะครับผมซึ่งตอนแรกๆหลายๆท่านน่ะคงแบบช่วงแรกๆอ่ะคือผสมได้คือแบบโอ้โหได้ปลาทองอีกแล้วโอ้โหแบบเฮฮาปาร์ตี้มากตอนนั้นนะครับแต่ patch หลังๆอ่ะปลาทองเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับดูจากปริมาณ EP ที่ได้รับคือ 104% นี่คือเลเวล1นะยังไม่รวมกรณีที่อัพเต็มนะฮะก็จะบวกเยอะอย่างมากแล้วอย่างหนึ่งคือหลังๆอะเวลหลังๆอะคือมันจะขึ้นช้าอย่างมากนะฮะดูอย่างผมที่ขึ้นช้ามากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เซตล่าตลอดนะผมบางทีผมก็ใช้เป็นแบบเซตตีปกตินะครับแล้วก็ไปบอทไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำให้ได้ปริมาณ AP ที่น้อยลงนะครับผมแล้วก็การที่เราจะขึ้นไปหลังธง20 ขึ้นไปนะครับโหโฮมู20อ่ะมันจะเวลช้านะครับในกรณีที่คุณมีเซตล่าหรือว่าเซต EP อ่ะมันจะทำให้เวลเร็วนะครับยกตัวอย่างเช่นของคุณทุตสวรรค์นะฮะ เนี่ยคือ จริงๆเขามีอีกตัวหนึ่งก็คือเบดมาสเตอร์นะครับซึ่งตอนเนี้ยคง16 หรือเปล่า แล้วเขาไปเริ่มใหม่เล่นฟอร์สนะครับแล้วไปไวมากนะฮะ คือเล่นหลังสุดนะครับแต่ใส่เซตล่าเนี่ยเห็นไหมเขาอยู่อันดับ3แล้ว โดยที่เซตที่เขาใช้นะครับผมก็จะเป็นเซตล่านะครับผมตราก็ยังไม่ แน่ใจว่ามีครบหรือยังผมว่าน่าจะมีครบแล้วแหละตราเนี่ยเพราะนี้เขาน่าจะมีครบแล้วก็มี ปลาทองนะฮะอันนี้คือ ตัวที่เพิ่ม EP ให้โคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกสนับสนุนตรงนี้นะครับที่จะบวกปริมาณ EP ขึ้นมานะครับตอนนี้เขามีบวกเพิ่มอยู่ที่ประมาณ 23.9% นะครับผมนี่ก็คือจุดที่ได้ EP นะครับอ่ะต่อมานะฮะในการลงนะครับเราจะลงของเขียวกับเหลืองนะครับโดยการลงฝึกฝนนะครับก็ลงตรงจุดนี้ไปหาจุดที่สามารถลาก monster ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ไปลากตรงโซนนั้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์การใช้งานกล่องเนี่ยควรบังคับเลยนะฮะเปิดให้ได้ EP บวก 40% 2 ครั้งก็จะเป็น 80 ก็ได้เพิ่งก็ได้เยอะเพิ่มขึ้นอีกนะฮะโดยที่เปิดยังไงก็ได้ให้มันได้อย่างนี้นะครับถ้าใครเปิดได้นี่2ครั้งก็ถือว่าสุดยอดนะครับซึ่งผมก็เปิดได้เมื่อคืน โดยใช้สูตรของปิ่นนะฮะก็อะไรนะเปิดกล่องแรกไอ้กล่องที่2ด้านซ้ายแล้วก็เปิดกล่องที่4ด้านขวาอะไรสักอย่างแหละผมก็ฟังพัดเขาพูดมาก็ไปเปิดก็ไม่ได้ปริมาณ EP นี้แต่ได้อันนี้มาโอ้ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะฮะ ก็พยายามบังคับนะครับเปิดให้ได้นี้นะฮะมันจะได้ปริมาณ EP ที่เพิ่มขึ้นนะครับไอ้สองเนี้ยตัดไปเลยก็ได้นะครับมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เราจะเน้นเวลนะฮะส่วนใครจะเน้นเงินก็เอานี้ก็ได้แต่มันก็แค่ประมาณ 40% เน้น EP ดีกว่ามันจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ พอเราได้แล้วนะฮะเราก็ไปทำการลาก monster จุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะฮะที่มีเยอะๆนะฮะ ลากมืออย่างเดียวนะครับพอเราลากเสร็จปุ๊บ พอของเต็มนะครับกลับเมืองมาขายของแล้วก็กลับเข้าไปใหม่นะครับผมไอ้รี stamina ด้วยแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ ก็จะเป็นโซนนี้ที่เราบวกไปบอกได้เลยว่าปริมาณ EP ในโซนนี้มันจะเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับผมต่อมานะครับผมเมื่อเราใช้ปริมาณตรงโซนนี้หมดแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็นโซนสีขาวนะครับซึ่งมันจะไม่บวกปริมาณ EP นะครับซึ่งในโซนสีขาวเนี่ยเราจะใช้พวกเซตล่าของเราเนี่ยเป็นตัวบวก EP ของเรานะครับผม โดยที่ ปริมาณ EP ตรงนี้ผมยังเป็นศูนย์เพราะว่าใจผมแดงเนาะ คือมันจะบอกว่าปริมาณ EP ของเราตรงนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะการได้รับเหรียญเงินกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็การได้รับไอเทมกี่เปอร์เซ็นต์มันจะบอกตรงนี้เลยยิ่งใครมี 200% up ขึ้นไปอ่ะบอกได้เลยว่าดีอย่างมากนะฮะมันเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะว่ายิ่งโซนเนี้ย มันสามารถรี stamina ได้หลายรอบนะครับเนี่ยรีได้หลายรอบประมาณ2มี1รอบแล้วก็รีได้อีก2รอบนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3รอบ ยิ่งใช้ภูตตำนานก็จะหมดช้าลงนะฮะก็จะคุ้มค่าที่สุดในใช้ในโซนนี้นะครับผมซึ่งสำหรับใครที่แบบอยากบอทฟาร์มยังไงให้มันคุ้มค่านะครับแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับไปที่ตั้งค่านะครับผมปรับตรงนี้นะ ขอบเขตการเคลื่อนไหวขณะต่อสู้อัตโนมัตินะครับปรับเป็นไม่จำกัดนะครับมันจะวิ่งไปทั่วเลยมันจะวิ่งไปทั่วตามที่มี monster เกิดสมมติแบบผมตีตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็มี monster ไอ้มอนเกิดตรงเนี้ยมันก็วิ่งไปตีนี้ตีตรงนี้เสร็จมีมอนเกิดนี้ก็วิ่งไปปุ๊บตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมก็ใช้วิธีการฟาร์มในแผนที่แดงนะครับสำหรับใครที่อยากเขาเรียกว่าไงอยากให้มันหมดไวนะครับผมก็มาลงในพื้นที่สีแดงได้นะครับผมโอ้ ตอนนี้1.3 ล้านละเดี๋ยวผมต้องรีบเก็บละตอนนี้ผมอยู่ประมาณ600,000นะครับผมก็คือเตรียมตัวสำหรับการรวมเซิร์ฟนะฮะมันก็ได้ไม่ยุ่งยากหน่อยเนาะ แน่มันแน่แย่งเจ้ายุทธกับเทพยุทธเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บให้ล้านกว่าๆนะครับแต่มันก็คงยากแหละเพราะว่าหลังจากรวมเซิร์ฟก็คงตีกันระนาวนัวแน่นอนนะฮะก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับในการเก็บนะครับสำหรับใครอยากเผาก็ผมไม่แนะนำให้กดคูณ2กับคูณ4นะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมคือมันใจเราหมดเร็วก็จริงเราได้ EP เยอะขึ้นก็จริงนะครับแต่ของหรือเงินเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงเอาสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงมาเผาใจก็เผาในเมืองนี้ก็ได้นะครับแผนที่แดงนะครับหรือไม่ก็ไม่ต้องกดคูณ4ก็ได้มาปล่อยบอทปุ๊บเอาแต้มด้วยแล้วก็แป๊บเดียวจริงๆลงแผนที่แดงอ่ะใจหายโคตรไวนะครับบอกเลยว่าแป๊บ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 หมดนะครับผมก็นี่นะครับผมก็จะเป็นวิธีการเก็บ EP นะครับหรือเลเวลนะครับที่ผมใช้นะครับและ top เซิร์ฟแต่ละคนเขาใช้นะครับเพราะว่ามันสำคัญอย่างมากนะครับคือตอนนี้ใครจะผสมภูตหาตำนานก็คือหาปลาทองแนะนำเลยครับรีบผสมกันนะครับผมได้มาคือสบายนะฮะเลเวลขึ้นไปแต่ละ1เลเวลเนี่ยบวกค่าพลัง 2,000 up เลยนะครับผมก็แนะนำให้รีบหากันมานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะทำการหาแล้วก็ผสมนะครับก็สำหรับใครอยากสนับสนุนในการผสมปลาทองนะครับผมก็ นี่นะครับด้านล่างนี้ครับมีสามารถ donate มาได้นะฮะแล้วเราก็จะมาทำคลิปเปิดกันเลยนะครับดีไม่ดีอาจจะเป็นการ live stream เปิดกันนะครับว่าผมจะมีโอกาสได้ภูตผู้พิทักษ์ระดับตำนานกันไหมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยละกันแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ